Mazda สามโฉมล่าสุดผ่อนหมื่นเดียว วิ่งเฉลี่ยหมื่นห้าขับไปไหนก็เจอจ้า
เขาเป็นโฉมล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับผมเป็นรุ่นท็อป SP นะ
แล้วมีอะไรดีบ้างอะครับ
อ๋อคันนี้นะรุ่นท็อปนะ มีตั้งแต่เครื่องเสียง Bose นะครับ Adaptive Cruise Control ขับรถกึ่งอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยมีให้ครบจัดเต็มเลยนะ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังไฟหน้า แอล อี ดี นะ แม็กขอบ สิบแปด อันนี้ยางปียี่สิบสามดอกยางเต็มพร้อมใช้งานทันทีนะ กุญแจ keyless go กดปุ่ม start มีให้ครบหมดเลยนะครับผมน่าใช้มาก ๆ เลยนะ นี่ภายในสปาภายในภายนอกมาให้เรียบร้อยนะ เลขไมล์หกหมื่นเท่านั้นเองนะครับผมรถใหม่นี่ หนึ่งจุดสอง ล้านนะคันนี้ลดไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้รถมือสองจริงเหรอครับ
รถมือสองครับ
สภาพยังกับป้ายแดงเลยนะครับเนี่ย
นี่เราดูแลรักษามาแบบเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีนะ เราสปาภายในภายนอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะ พร้อมใช้งานเลยนะ เราเล่นแต่รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะ รถสวยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำนะครับ เลขไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับผม ราคาปกติก็หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์โหลดศูนย์บาท ใครสนใจ Mazda สามนะ เรามีหลายคันนะ ตั้งแต่โฉมเก่าโฉมใหม่นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อมานะครับผมรีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ